สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอาน้องหมีตัวนี้เสร็จแล้วตัวใหญ่เลยนะตัวเนี้ย แล้วก็ใช้เอ่อ ไหมพรมที่มันเป็นแบบนุ่มๆมาก ก้อนหนึ่งก็แพงอยู่นะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้ อันนี้ก็จะ ทำไป สำหรับเด็กที่ต้องการจะ เอาไว้นอนเนาะอันนี้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ก็น้องก็จะน่ารักแบบนี้เลย เฮ้ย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  นี่น้องก็นั่งได้นะคะ แล้วก็มีหูมีโบ นิด ตอนแรกว่าจะตกแต่งอีกนิดนึง วันนี้เข้าป่าไปครึ่งวันแล้วพี่น้อง กลับมาบ้านอาบน้ำ แล้วก็มานั่งทำงานอดิเรกต่อเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนก่อน เฮ้ บ๊ายบาย